กี่โมงแล้ววะ ไอ้เหี้ยวันพฤหัสชิบหายวันนี้กูต้องจ่ายตังค์ให้เสี่ยกังนี่วะ เชี่ย
ไอ้เหี้ยวันนี้มีตังค์จ่ายเปล่า
เสี่ยเสี่ยผมขอโทษเสี่ยผมไม่มีตังค์จ่ายแล้วเสี่ยผมไม่มีตังค์แล้วพี่
มึงไม่มีตังค์ใช่ไหมงั้นไปหาตังค์กูจะพามึงไปเล่นเกม
เกมเกมเลยอะเสี่ย ไอ้เหี้ย
ไทยเว้ย
ที่ไหนวะ ฮัลโหล เอ้ยมีคนไทยปะเนี่ยมีคนไทยเปล่า
เออคนไทยกูคนไทย
ไหนเอ้ย
มึงไม่เห็นกูกูเปิดไมค์พูดกับมึงอยู่
ไอ้เหี้ยทำไมผู้คุมเหลี่ยมจังวะ เหี้ยเนี่ย
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เกมชิง Robux ของพวกเราด้วยนะครับ งั้นเรามาเริ่มที่เกมแรกกันเลยนะครับ โดยเกมที่หนึ่งจะเป็นเกมไฟเขียวไฟแดง
โหง่ายเกินเกมเด็กน้อยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย ไหนวะ
เอ้ยเอ้ยพี่ทำไมโก
ใครอ่ะ
ไอ้โกโกวามันเหลี่ยมใช่ไหม โกโกวาดีน้ำมันอ่ะ อุ้ย ใครเปิดเสียงยุงวะ
เออใครเปิดไม่รู้อ่ะกูไม่รู้ ตายปะ
พี่ชื่ออะไรพี่ชื่ออะไรเนี่ยพี่พี่ชื่ออะไร
ชื่อชื่อกนกครับ
กนก แล้วเราได้พี่ไปทำอะไรเนี่ยพี่มาชิงเงินรางวัลเหรอ
ฮะ
มาชิงเงินรางวัลเหรอ
เออใช่พี่มาชิงเงินไปดูดยาพี่ไม่มีตังค์ดูดยา
อ๋อดูดยาด้วย ไอ้โกโกวามันมันดีน้ำมันยังวะ โอ้โห เยี่ยเงิน
ไอ้ยังไม่ยี่
กี่แค่เงินหนึ่งล้านเงินหนึ่งล้าน โอ้โห เฮ้ยแล้วพี่วันนั้นไปไหนแล้ววะ พี่กนกอ่ะนะ นี่ แล้วพี่จะเอาตังค์ไปดูดยาเหรอพี่
ใช่ใช่
โอ้โห เกมอะไรเนี่ย
เกมที่สองเกมแกะน้ำตาล
สามเหลี่ยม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 โอ้พอไอ้ที่ได้ดาว เอาเว้ยตั้งใจเล่นเว้ยตั้งใจเล่นเว้ยตั้งใจเล่นเว้ย ปุ๊บ อีกเหลือหนึ่งนาที นี่นะอุ้ยเย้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 เจนไว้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  อ้าพ่อ เฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อย นี่ อุ้ย เฮีย พี่กนกพี่ พี่พี่รอดมาได้ไงเนี่ยพี่ พี่ได้พี่ได้รูปอะไรเมื่อกี้
อะไรนะ
เมื่อกี้ได้รูปอะไร
พี่ได้วงกลมอ่ะผมได้วงกลม
วงกลม โอ้โหง่ายเลยดิผมได้ดาวเมื่อกี้
เออ
โอ้โหมันล้านสี่เว้ย
เกมที่สามเกมชักกะเย่อ
ไอ้เกมชักกันเยอะ มา พี่ชายดึงพี่พี่ชายดึงพี่
ดึงอยู่พี่ดึงอยู่
พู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  เอ้ Let's go let's go
Yes yes
เอา เยี่ยบีบินอ่ะโอ้โห
Yeah yeah very good very good
โอ้ง่ายเกิน ง่ายเกิน อะไรวู้ โอ้สองล้านสาม
เกมที่สี่เกมสะพานกระจก
โอ้โหสบายดิ กูนี่อดีตคนงานโรงงานกระจกอ่ะ เดี๋ยวไปนึง นี่นี่ผมซื้อมาละเดี๋ยวไปนึงดูขวากัน ซ้าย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  เวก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 
โอ้ยเฮียเฮีย
ซ้าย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  หมดละ ได้แค่นี้
เล็บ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 
เล็บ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  go go go
เล็บเล็บ
go ดี
ดูดิ
เออเจนเจน
เล็บเล็บ go go go
ไปดิเจนเจนเพื่อนเจนเพื่อนไปดิเพื่อน เล็บเล็บก็ไปดิ
เล็บเล็บ one two three
อ่า อ่ะ one two three นี่ อ่ะ your turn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  come on แม่งไปวะ
I do move.
นี่
Yeah yeah yeah
เนี่ยไอ เอ้า ควายจริงไง
แม่งกระโดดไม่ข้ามเฉยไอ้เหี้ย
เออ เอ้ยเหลือเหลือหนึ่งนาทีเลย มึงไปหนึ่งนาทีแล้ว โอ้โอ้โอ้เอ้า
โอ้โห
ควายควายเหี้ยโง่ ไปขวาเวลาจะหมดแล้ว
ยังยังของกัน
เจนไอเจน เจ็ดแม่
ใช่อ่ะ
โอ้ โอเคโอเคขั้นเดียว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  last
อันนี้มึงขวายสัตว์แม่งเกือบไปซ้ายไอ้เหี้ยมีคนไปก่อน
ยี่สิบวิแล้วยี่สิบวิแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สวย เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยโก
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
โอ้โอ้
เฮ้ย เฮ้ยอุ้มใจหายเลยแม่งเลย
โอ้ โอ้ มาเว้ยเกมสุดท้ายแล้วเว้ย
โอ้
ไอ้ตังตังนี้ผมขอนะตังนี้ผมขอนะ
โอ้พี่ไม่ให้หรอก
อ้าว เอาไว้เจนก่อนนี้เอาไว้เจนก่อนเอาไว้เจนก่อนเอาไว้เจนก่อนเดี๋ยวลุงไว้เจนลุงไว้เจน
เกมสุดท้ายให้ผู้เล่นฆ่ากันเอง ขอให้โชคดีครับ
เล่นแม่งเลยพี่เล่นแม่งเลยเล่นแม่งเลยเล่นแม่งเลย เฮ้ยเจนเฮ้ยลงบูลงโอซีไหมเฮ้ย เฮ้ยควาย มามา
เฮ้ย
มาดิมาดิไปไหนโรนไอ้โรนไอ้โรนไปไหนไอ้โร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 นไปไหนโรน
ไม่เป็นไร มึงไปไหนลง
ไอ้โรนมึงวินดีเซลเหรอ
ไปดิมึงดิ เฮ้ยมึงหลบกูได้เหรอเฮ้ย
เฮ้ยถ้าหมดเวลามันเป็นไงวะใกล้ตายใกล้ตายตัวนี้ใกล้ตาย มันไม่ตายเหรอ
โดนโดนโดน
เฮ้ย ยี่สิบวิ แม่ เหลือห้าวิเหลือห้าวิ
ไม่ตายได้ไงวะ
ไม่โดนดิเฮ้ย
กูเน็ตแม่งกากเนี่ยแม่งวามเนี่ยไอ้เหี้ย
เอ้า ไอ้โลนชนะเหรอ